Tapi kita tiba nyanda jaga si pulang.
Kita jadi main.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ทักษะการหยุดลูกฟุตซอลด้วยนะคะ การหยุดลูกฟุตซอลมีอยู่ด้วยกันสามแบบนะคะ หยุดด้วยฝ่าเท้าด้านในและข้างเท้าด้านในและหลังเท้านะคะ เรามาชมแบบที่หนึ่งก่อนนะ แบบหยุดด้วยฝ่าเท้าค่ะ อยู่ไหมอ่ะนี่เราจะ
I don't mean to judge, but when you read your speech, it's tiring. Enough is enough.
หยุดลูกฟุตซอลได้แบบนี้นะคะ ใช้ฝ่าเท้าในการต่อไปนะคะ เราจะเป็นการหยุดลูกฟุตซอลด้วยข้างเท้าด้านใน
Yeah, yeah, yeah.
จัด
Yes, sir. Down.
ใครมันดักตีกูอีกแล้วเกม
Three six Mafia. Mafia. What the world been waiting on, man?
ไอ้ไม่มี
It's going down. We don't you know how we play. Come, hey, hey, got me loose.
ก็จบไปแล้วนะสำหรับการทักษะการหยุดลูกฟุตซอลค่ะ ขอบคุณค่ะ